เรามาพิสูจน์พร้อมกันดีกว่าว่าเราเข้าใจแจ่มแจ้งดี ถ้าใครเข้าใจแจ่มแจ้งดีหนูจะต้องบอกครูวรรณได้ การสืบพันธุ์ของสิ่งมีชีวิตกันดีกว่าค่ะ พร้อมไหม ช่วยกันตอบนะคะสำหรับการสืบพันธุ์ของสิ่งมีชีวิตเกมนี้จะเอาไว้ช่วยในการพิสูจน์ว่าหลังจากที่เราเรียนไปแล้วเราสามารถจำแนกสิ่งมีชีวิตได้หรือไม่ว่าสืบพันธุ์แบบอาศัยเพศหรือไม่อาศัยเพศ ได้ยินเสียงการ์ตูนปะ
ไม่ได้ยินครับ
ไม่ได้ยินค่ะ
เงียว
ไม่ได้ยิน
ไม่ได้ยินค่ะ
เสียงเบาไปหรออ้าวไปดูกัน ให้นักเรียนช่วยจัดกลุ่มหน่อยค่ะว่าสิ่งมีชีวิต ที่อยู่ทางด้านซ้ายมือของหน้าจอสืบพันธุ์แบบอาศัยเพศหรือไม่อาศัยเพศ ใครเห็นตัวไหนอยากบอก ให้
แพนด้าแพนด้าอาศัยเพศค่ะ
อะไรนะ
แพนด้า
หมีแพนด้าอยู่ในกลุ่มไหนคะ
อาศัยเพศค่ะ
อาศัยเพศโอเคตัวต่อไปค่ะคนต่อไป ใครจะตอบเปิดไมค์
ปลาดาว
อะไรนะสบายว่าอะไรนะ
ปลาดาว ปลาดาวค่ะ
ปลาดาวเป็นยังไงคะ
สืบพันธุ์แบบไม่อาศัยเพศค่ะ
ไม่อาศัยเพศ asexual reproduction ค่ะต่อไปเลมอนตอบหน่อยเลมอนช่วยตอบหน่อย เลมอนจะเอาตัวไหนลูก
เออ เอา เบบีครับ
เพราะว่า
เอาเลยนะ เลมอนเอาตัวไหนนะ
เบบีครับ คนครับ
คน เด็กน้อยนี่ใช่ไหมเด็กทารกใช่ไหม
ใช่ครับ
โอเคเด็กทารก
อาศัยเพศครับ
อาศัยเพศ sexual reproduction ใช่ปะ
ใช่ครับ
อ่ะโอเค อ๋อมีคนจองปลามีคนจองปลาปลานี่เป็นการสืบพันธุ์แบบไหนคะ ธิดาปลาเป็นแบบไหนคะ
อาศัยเพศค่ะ
อาศัยเพศโอเค
แมลงวันอาศัยเพศค่ะ
แมลงวันอาศัยเพศที่รัก อันนี้แมลงวีอ่ะ
อ้าวไม่ได้เรียน
<laughs> แมลงวีเขาจะมีตาพิเศษคือตาสีแดงกับสายพันธุ์ที่เป็นตาสีดำ อันนี้แมลงวีนะแสดงว่าครูวรรณซูมมากเกินไปจนเข้าใจว่าเป็นแมลงวัน <laughs> แมลงวีจริงๆต้องตัวเล็กกว่านี้ใช่ไหมลูก
จิ้งจกสืบพันธุ์แบบอาศัยเพศครับ
<laughs> จิ้งจกสืบพันธุ์แบบอาศัยเพศ มีอะไรอีกคะ
ไส้เดือนสืบพันธุ์แบบอาศัยเพศครับ
ไส้เดือนมีการสืบพันธุ์แบบอาศัยเพศ
ดอกอัญชันเป็นแบบอาศัยเพศค่ะที่มันเป็นดอก
อาศัยเพศเพราะว่าเมื่อกี้นี้เราเพิ่งคุยกันเนาะว่าเห็นดอกเมื่อไหร่ต้องสืบพันธุ์แบบอาศัยเพศเนาะ โอปอไส้เดือนดินเพื่อนตอบไปแล้วว่าเป็นอาศัยเพศนะจ๊ะ ชิดาต้นไผ่หนูจะตอบว่าอะไรคะลูก ไม่อาศัยเพศเนาะโอเคมีเพื่อนช่วยกันต่อมีอะไรอีกคะ
ไฮดราค่ะ
ไฮด้าเป็นยังไงคะ
ไม่อาศัยเพศค่ะ
ไม่อาศัยเพศที่รักถ้าสมมติว่าหนู สนใจอยากจะเปลี่ยนฝั่งได้นะคะครูสามารถให้เปลี่ยนได้นะลูกนะ
ต่อไป
โอ้มีคนตอบมาราไม่อาศัยเพศครับราไม่อาศัยเพศใช่รานี้ไหม รูปนี้ใช่ราป่ะ
อันนั้นอะไรนะที่เป็นตัว
รูปนี้ใช่ราไหมใช่นะโอเคต่อไปค่ะ
ที่มี ดินผสมอะไร แสง
มองภาพออกไหม มองภาพกันออกไหมที่เหลือมันคืออะไร
ต้นกล้วยเหรอคะ
ต้นกล้วยต้นกล้วยทำไมคะ
ไม่อาศัยเพศหรือเปล่า
ต้นกล้วยไม่อาศัยเพศเพราะว่ามันจะเหมือนใคร เหมือนไผ่ใช่ไหมที่แตกหน่อ
ค่ะ
มีอะไรอีก อันนี้บางคนเด็กๆเข้าใจว่าเห็ด ใช่เห็ดไหมลูก มันเหมือนเห็ดไหม รูปนี้ใบให้มันคือเชื้อยีสต์ค่ะมันคือยีสต์ที่ใช้ ทำขนมปังเนาะ
ขนมปัง
ใช่มันคือยีสต์ค่ะดูรูปดีๆสืบพันธุ์แบบไหน sexual หรือ asexual คะ
Asexual ค่ะ
ถูกต้อง asexual มีเพื่อนเราบางคนบอกว่ารูปนี้คือสาหร่าย จริงๆแล้วรูปนี้ไม่ใช่สาหร่ายนะจ๊ะเด็กๆอยากให้นักเรียนมองที่ปลายของยอดมันนักเรียนเห็นมันม้วนๆไหมนักเรียนเห็นมันม้วนๆป่ะลูกเห็นมันม้วนๆไหมคะต้นนี้เห็นต้นนี้ม้วนๆไหม อันเนี้ย ตรงปลายสุดที่เขาม้วนๆเนี่ยมันคือจุดเด่นจุดเด่นเลยนะครูบอกเลยนะคะว่ามันคือจุดเด่น <laughs> มันคือจุดเด่นของพืชตระกูลเฟิร์น มันคือจุดเด่นของพืชตระกูลเฟิร์นนะคะยอดม้วนๆแบบนี้มันคือจุดเด่นของพืชตระกูลเฟิร์นโดยเฉพาะยอดอ่อนที่เพิ่งงอกออกมาใหม่เงอก <laughs> ควรเพี้ยนละวันนี้สอนเยอะเพี้ยนเลยมันกำลังงอกมาใหม่ๆนะคะอายุมันยังน้อยๆอยู่มันจะม้วนแบบนี้พอมันอายุเยอะขึ้นมันจะค่อยๆค่อยๆคลายออกค่อยๆคลายออกโอเคไหมคะ สรุปอันนี้คือตระกูลเฟิร์นพืชตระกูลเฟิร์นอาศัยเพศหรือไม่อาศัยเพศจ๊ะ
ไม่อาศัยเพศค่ะ
ถูกต้องไม่อาศัยเพศนะคะมีใครอยากเคลียร์อยากจะแก้คำไหนไหมมีใครอยากจะแก้คำไหนไหม หนูอยากเปลี่ยนคำตอบมีไหมคะมีไหมมีไหมมีใครอยากจะเปลี่ยนไหม เช็คอีกรอบนะคะการสืบพันธุ์แบบอาศัยเพศแสดงว่าต้องใช้เพศผู้และเพศเมียใช่ไหมลูกในการสืบพันธุ์หมีแพนด้า มนุษย์ ปลาแมลงหวี่จิ้งจกไส้เดือน ดอกอัญชัน เปลี่ยนไหม ไม่เปลี่ยนเนาะ ต่อไป asexual reproduction สืบพันธุ์แบบไม่อาศัยเพศ ได้ทั้ง binary fission คือการแบ่งเซลล์ แบ่งจาก 1 เป็น 2 2 เป็น 4 4 เป็น 8 หรือการ budding ก็คือการแตกหน่อนะคะ แล้วก็อาจจะมีลักษณะของการใช้สปอร์ การใช้สปอร์ การใช้เส้นใยนะคะ ปลาดาวใช้กระบวนการ regenerate หรือ regeneration คือการงอกใหม่แล้วได้ตัวใหม่เพิ่มจำนวนเพิ่มขึ้นมานะคะ เพราะฉะนั้นปลาดาวเปลี่ยนไหมลูก ยืนยันคำตอบ หรือจะเปลี่ยน เปลี่ยนไหมเปลี่ยนไหม ไม่เปลี่ยนเนาะเหมือนเดิม ต้นไผ่ ต้นไผ่แตกหน่อเนาะไม่อาศัยเพศเนาะกล้วย แตกหน่อเหมือนกันไม่อาศัยเพศ ไฮด้า แตกหน่อนะคะ ราใช้สปอร์ด้วยนะคะยีสต์ budding เนาะแล้วก็เฟิร์นใช้สปอร์นะคะ ไปดูกัน ชัวร์ไม่ชัวร์ จะถูกครบไหม โอ้ เก่งมาก เลิศมาก ได้ยินเสียงเอฟเฟกต์บ้างไหมคะ
ไม่ได้ยินเลยครับ
ว้ายเสียใจ
ไม่ได้ยินอะไรเลย
ว้ายเสียใจอ่ะ อุตส่าห์ทำครูวรรณอุตส่าห์ทุ่มเทกับการทำเกมนี้ <laughs> อุตส่าห์ตั้งใจทำเกมนี้ขึ้นมา เดี๋ยวเอาไว้ส่งลิงก์เข้าไปให้ดีไหมเอาไว้ส่งลิงก์เข้าไปให้ เอาไว้พวกเราเล่นกันเองดีไหมคะ ต่างคนต่างเล่นเนาะ เดี๋ยวครูวรรณส่งลิงก์เข้าไปในไลน์กลุ่มนะคะ เอาไว้เราจะได้เห็นว่ามันมีเสียงเอฟเฟกต์น่าเล่นอยู่ อ่ะ นักเรียนเปิดดูหน้านี้ค่ะ การสืบพันธุ์ของสิ่งมีชีวิต การสืบพันธุ์ของสิ่งมีชีวิต ดูในเอกสารหน้านี้นะ ตอบได้ไหม ลองตอบเองก่อนซิ3ข้อ ลองตอบเองก่อน3ข้อ จับเวลาโดยใช้เสียง ช่วย
หนูไม่รู้จักต้นเศรษฐีภาระนะคะครู
เศรษฐีพันล้านไม่รู้จักแต่ มีอะไรจุดสังเกต มีอะไรเป็นจุดสังเกตฮะ
มีดอก
เห็นดอกแล้วเหรอ เห็นดอกยัง เห็นอะไรของเขาลูก ดูดีๆ ดูดีๆ เห็นอะไรของเขาคะ อันนี้คืออะไร มันคืออะไรลูก เมื่อกี้นี้เพิ่งผ่านไปเอง มันคือ ใบ ที่เมื่อกี้นี้ครูวรรณวาดรูปว่าบ้านครูวรรณก็มีกระถางต้นไม้ ในกระถางครูวรรณก็ปลูก ถูกปะเสร็จเรียบร้อยแล้วอยู่ดีๆวันดีคืนดีนานๆที่ครูวรรณเดินไปดูกระถางต้นนี้ ปรากฏว่ามันมางอกอยู่ข้างล่างข้างๆกระถางเต็มไปหมดเลย เพราะไอ้ใบเล็กๆ ใบน้อยๆเหล่านี้มันทำไมคะ หลุดกระเด้งออกมานอกกระถาง มันก็เลยมางอกใหม่อยู่นอกกระถางเต็มไปหมดเลย นะคะ เพราะฉะนั้นใบมันหลุดออกมาแล้วมันก็งอกใหม่ เป็นการสืบพันธุ์แบบ sexual หรือ asexual จ๊ะ
อะเซ็กชวล
เพราะกันก็ได้ฮะเพราะไม่น้องพูดไม่ได้
ใช่ มันเป็นรูปแบบ asexual reproduction โดยใช้อะไรในการสืบพันธุ์คะ ไม่อาศัยเพศ แต่มันใช้อะไรในการสืบพันธุ์คะ
ไปค่ะ
ใช้ใบ เลิศมาก แล้วใบมันเจริญเติบโตแล้วต้นเก่ามันตายไหม หรือว่าอยู่เฉยๆเป็นปกติโตไปเรื่อยๆ
เฉยๆเป็นปกติ
ถูกต้อง ใบเก่าก็ไม่ได้ตายไปไหนนะคะ มันก็โตต่อไปเรื่อยๆ กลายเป็นใบที่เก่าที่สุด <laughs> เพราะเป็นใบใหญ่สุด ถูกปะต่อไปข้อที่2ลูกเจี๊ยบ ลูกเจี๊ยบ
ลูกเจี๊ยบอาศัยเพศค่ะ
ถูกต้อง มันต้องมีตัวไก่ตัวแม่กับไก่ตัวพ่อของมันเนาะ เฮ้ย นานี้ไม่ธรรมดา นานี้ทำสัญลักษณ์ได้ โอเคค่ะ ข้อที่3 เลมอนตอบอะไร
ข้อที่สามแบบอาศัยเพศค่ะ
เลมอนตอบ
เพราะว่ามันลูกมะพร้าวออกมา
อาศัยเพศค่ะ
ทำไมเพราะอาศัยเพศนะ ไหนไหนได้ยินไม่ชัด
เพราะมันมีลูกมะพร้าวออกมาค่ะ
เพราะมันมีลูกมะพร้าว มีใครอยากจะตอบเป็นอย่างอื่นไหม ทำไมถึงตอบว่าอาศัยเพศเพราะอะไร เพราะลูกมะพร้าว ลูกที่เราบอกว่ามันคือลูกมะพร้าว ที่เราบอกว่าเราจะกินเนื้อมะพร้าว ที่เราบอกว่าเราจะกินน้ำมะพร้าว ไอ้ลูกเนี้ยมันคือเมล็ด ถูกไหม แล้วเมล็ดมาจากไหน ก็ต้องมาจากการผสมพันธุ์ของเกสรเพศผู้กับเกสรเพศเมียที่อยู่ในดอก ถูกไหมลูก นั่นหมายความว่าต้นมะพร้าวมันจะต้องมีดอกอยู่ ถูกต้องไหม แล้วการที่มันมีดอกนั่นหมายความว่าเป็นการสืบพันธุ์โดยอาศัย
สายเพศ
เพ ศเก่งมาก เลิศ นานี้ก็ตอบเช่นเดียวกัน โอเค